โอ้โห <laughs> เป็น YouTube
อืม ก็เว้าบาปแม่ข่อย มันน่าเป็นข่อย
นี่ซื้อหัวเดียวแบบนี้จบเลยปุ๊ โบ๊ะ เนี่ยซื้อหัวแบบเนี้ย อกหัวเดียว
อ๋อ
พันแปด
มันเป็นแบบไหน
ก็มันมีเรื่องหลายดูน่ะ
คือเราเสียบปลั๊กเดียวแม่นบ่
เออเสียบปลั๊กปุ๊บแล้วก็มันอันนี้ไอ้นี่มันเป็นหม้อขยายแปลงไฟออกมา เห็นไหม เราไม่ต้องไปไปพดหัวไหลหัวอย่างแกเสียบเลย
อืม
เนี่ยมันได้หมดเลยเนี่ยชาร์จไอ้นี่ก็ได้เนี่ยชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยเนี่ย
มันมีอันหยังเขาเอิ้นหยัง
หัวนี่ มันมัน ค่อยก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผู้ใดซื้อให้เจ้า
สั่งเนี่ยนะให้โกโก้ไลท์สั่งให้
คืออันนั้น
ไอ้นี่มันเป็นหม้อหม้อกระจาย
คือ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 จั่งอยู่ในรถลุงอารวนน่ะเนาะ
เออ เนี่ย
อืม
ชาร์จได้หัวเล็กก็มีเนี่ยหัวนี่มันก็มีตรงนี้เล็กอันนี้หัวธรรมดาเนี่ยก็มันเสียบชาร์จอย่างเงี้ย
อันป้าป้าเอาไลฟ์สดบ่
อืม
ป้าเราก็นั่งอยู่ป้าเรา
ว่า
ป้าเราก็บอกให้ลุงอารวาสั่งสั่งให้อยู่
มันพกง่ายดิไม่ต้องพกหัวโตแบบนั้นหลายหัวน่ะ
มีความ
คอยยังขึ้นดูเมื่อกี้คอยมันเป็นอะไรขึ้นไม่ได้อะโทรศัพท์ตอนนี้ขึ้นได้แล้ว ฉีดนอนอยู่ตรงไหนห้องไหน
ฝั่งตรงหักข้ามห้อง
ห้องเราเนี่ยนะ
ฝั่งตรงข้ามห้องนะ ห้องป้า อืมเต็มอยู่แล้ว ก็ได้อยู่นะ มี มีชาค่อย
ชาร์จแบตให้เต็มตรงนี้
โอ้ยเต็มบ่เต็มกะ
ปุ๊
บ่ทันเขาดอก
เราเอาไอ้นี่ไปแล้วเลยเอาเราเอาเสื้อผ้าลงไปเลยใช่ไหมไป แล้วกลับมาเอาทีหลัง
น่าจะลงไปเลยนะเราก็ออกไปเลยนอนคืนเดียวเนาะ
พอเรานอนคืนเดียวเนาะ
เกี่ยว
เสียงใครเปิดรถเสียงใครเปิดโทรศัพท์
จักผู้ใดนอนซันนำเฮา มีผ้าใช่ไหม ผ้าเช็ดตัวใช่ไหม นี่ผ้าห่มไปถือ
ค่อยไม่ได้ถือมาเลย ว่ามันนอนคืนเดียวไม่อยากเอาอะไรมา คุยคุยสักสิบนาทีเป็นคลิปโอ้
ทำยังไง
ก็คุยไลฟ์สดนี่แหละสิบห้านาทีมันก็เป็นคลิป
อ๋อคุยแล้วก็กดไฮไลท์นะบอก
ก็คุยแค่สิบห้ายี่สิบนาทีก็ลงมันก็เป็นคลิปยาวเลย
มีคนเข้ามาดูเราบ้าง
มีละเก้าคน ขึ้นสามนาทีมีคนดูเก้าคน วันนี้ไลฟ์สดเยอะแยะเลย
แม่บุญถินก็ไลฟ์ อยากให้แม่บุญถินมานอนด้วย
นะ
Yes เข้าไปดูไลฟ์แม่บุญถิน
เอามานอน
แกยายสมอนแกคุยด้วย แกคุยแบบ แบบแม่บุญถินแกอ่านไลฟ์แกอะไรแกก็คุยด้วยนะ ตู้แบบนี้ดีไหมถ้าซื้อใช้มันก็ดีอยู่เลยเนาะ
อืม
มันมีหลายชั้น
มัน มันเป็นหิ้งกระจกเลยเหรอ
ตรง ตรงนึงก็ใส่ถุงเท้า ข้างบนก็จะใส่ผ้าห่มผ้าเช็ดตัวผ้าอะไร
อืม
เออดีนะเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มี เอฟ ซี ใคร เอฟ ซี อยู่ช่องแม่ถินทำ ปุ๊พักกับใคร
เข้าไปถามมันเหรอ
ตัวใหญ่แท้
เจ้าเข้าไปดูพอดีเหรอ
เออก็เข้าไปหยอกแกว่าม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 าเซเว่นแกก็ออกมาจริงๆถือไลฟ์สดออกมาด้วย
อืม อืม
จุ๊บค่อยทำอะไรก็
อืม
ก็เลย ไล่แกเข้าไป
เข้ามายังตอนนี้
เข้ามาแล้วแกออกไปแกไม่ได้นั่งเลยก็ให้แกเข้ามาแล้ว
ทำลายใจคนแก่
เรียกแกออกไปแกก็ออกไปแล้วไม่ให้แกนั่งด้วย ขำตัว เปิดปกติเลยบ่น้ำนะ
เปิดไอ้นั่นสวิตช์เขียวด้วย
เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นได้
สวิตช์เขียวนั่นแหละมันมีสวิตช์เดียวนั่นแหละ หมุนซ้ายหมุนขวาแล้วนำก็มาเอง
สบู่เขามีให้อยู่บ่
บอ
แล้วเอาสบู่ไหนอาบ
ค่อยซื้อมานะก้อนหนึ่ง สบู่ที่บ้านหมดพอดีเลย
ดีนะ ถอดผมก่อน ไอ้เหี้ยมันทำ
เขา
พี่แอนบอกไม่ต้องล้างหน้าใครจะไปล้างเป็นไร
<laughs> ตาหน้าเป็นไอ้กระบอกตาจะเป็นหมีแพนด้าอยู่แล้วไง
เดี๋ยวมัน มันก็เป็นสิวบ้า รู้แล้วให้ไอ้เปรี้ยวสั่ง cushion ให้ มันถึงติดทนอยู่แบบนี้ cushion คือคล้ายๆรองพื้นมันต้องตบเข้าหน้าให้มันแรงๆอันนี้ก็เอากิฟลานเนี่ยนี่ก็ดี ส่งอะไรก่อน
สวัสดีค่ะคุณนานา
คืออ้วนนะ แปดสิบโล กำลังตกใจในในก็ใน ในกระจก แม่ค่อยถึง
หมอหนุ่มมาค่ะ นอนวัดค่ะ ป้าท้ายบ้าน น่าจะหนาวนะคะ คืนนี้หนาวนะคะ หนาวหนาว
ต้องเข้าห้อง
ไม่รู้หมอหนุ่มมายังไง มารถมอเตอร์ไซค์หรือมารถยนต์ คุณมังกร วัดบ้านเดือหมอหนุ่มโดนผีหลอกแล้วที่ห้องน้ำ อืม
จริงเหรอ
พูดซะนานป้าที่บ้านมาหลายรอบยังไม่มีผีเลย
โอ้สิมาหลอกนะตะเวนตะเวน
อืม
เอายางมัดผมเราอยู่ตรงนั้นนี่หว่า มัดผมบ่
วัด ป้าก็เคยไหมที่มาครั้งแรกนอนกับยายฮันนี่นอนเต็นท์ แล้วก็สามมนแล้วก็พี่ชัย มาครั้งที่สอง ก็มานอนที่โรงแรมนี้ มาครั้งที่สาม ก็นอนกับประดานอนใน นอนมีเบานุนอนห้องหนึ่ง อ่าป้าไทยบ้านกับป้าดาก็นอนอีกห้องหนึ่ง แล้วก็วันต่อมาก็มีแม่พี อ่าแม่พีแล้วก็แม่ถินมานอนด้วยกันสี่คนแล้วก็แม่คำใส มานอนอีกห้องหนึ่งแล้ว
แม่คำใสก็มา
แล้วก็อ่าเมียเมียลุงจิมอ่ะมานอนอีกห้องหนึ่งนะคะพี่
แม่ครูเหรอ
เออแม่ครูมานอน ตอนตอนนั้นลุงจิมเป็นพระอยู่เออนอนอ่าป้าที่บ้านรู้สึกนอนต้องสองสามคืนนะตอนนั้นไม่มีอะไรเข้าห้องน้ำดึกดึกดื่นดื่น สร้างว่าผีหลอกไม่เชื่อหรอก อืม <laughs> บอกแล้วไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ แต่เราก็ไม่อยากโดนนะแต่เราก็ไม่เชื่อนะ
ว่าไป
<laughs> สวัสดีนะคะอืม
ว่าไป
ช่างไฟมานอนนอนตรงนั้นน่ะ
เขาก็ไปของเขา
ไม่เห็นช่างไฟบอกว่ามีอะไรนอนหลับสบาย <laughs> วันนี้มีคลิปเลยปุ๊มีคลิปมีคลิป ตลกไว้เนาะ มาเสร็จแล้วสวัสดีค่ะ วันนี้นอนบนเตียงนุ่มๆนะ ไม่รู้จะนอนหลับหรือเปล่าเปลี่ยนที่นอน โอ้ยคุณเจ้านาย สวัสดีค่ะ เมื่อวานไลฟ์สดตอนเช้า คุณเจ้านายไม่ได้มาเนาะ อ่ะคุณจุฬารัตน์สวัสดีค่ะ คุณธิดารัตน์สวัสดีค่ะ คุณรัตติการ ห้องน้ำวัดปิดไฟเอง หมอหนุ่มนอน วัดคนเดียว ไม่ได้นอนคนเดียว อ่า ช่าง ช่างที่ไปติดไฟที่ร้านหลวงปู่ ก็นอนนะคะ ทั้ง อ่า ทั้งลูกชายแกสองคน แล้วก็ อ่า แล้วก็ผัวเมียแกนอน นอน นอนอยู่ ก็ป้าที่บ้านก็ได้ไปทักทาย แกมาแล้วเนาะ เออ แกบอกนอนสบาย แกนอนเต็นท์กลางเต็นท์นอนเนาะ อืม ป้านอนกับใคร ป้าที่บ้านนอนกับปุ๊นะ <laughs> นอนกับปุ๊ คุณประจุ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยาโชย นอนคนเดียวเหรอ ยาโชยจ้าไม่ได้นอนคนเดียวนอนกับปุ๊ ประจุ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่สุสานสวัสดีค่ะป้าไทยบ้าน ดีใจมาก เจออะไรสดใจ เจออะไรอะไรสนใจ คิดจะจะเอาไหม อ๋อ มาจากป้าแตนป้าแตนไลฟ์สดอยู่เหรอ ที่แรกป้าที่บ้านก็จะไม่ไลฟ์นั่งอยู่คนเดียว ปุ๊เขาอยู่ข้างล่าง คุณสุ สุวิวิดาเหรอ สุริดา ตัวหนังสือมันนิดเดียวนะคะสิ ขอบคุณนะคะคุณแม่สุสาน เจ้านายบอกป้าท้ายบ้านไลฟ์ซ้ำ เรายังไม่ตื่นนอน <laughs> ไลฟ์ดึกเกินไปใช่ไหม เมื่อคืนไลฟ์ตีสี่กว่าๆเองอืม สวัสดีนะคะคุณแม่สุสาน รัติการ อ๋อ คอนเทนต์หาว่านอนคนเดียว ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ไม่ไม่มีก็คนเดียว เออ วัด ช่างไฟมาตั้งกี่คน สี่คนห้าคน อืม คืนนี้เขาก็ ติดไฟกัน หาติดไฟกันทั้งคืนอ่ะ เออ คุณอ้อยเป็นกำลังใจให้ป้านะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ได้นอนที่นอนนุ่มๆ ที่ห้องถ้ามันมีที่นอนแบบนี้ก็ดีนะ เตียงเดียว ถ้าเตียงเดียวที่เราก็จะกว้างขึ้นเยอะ นี่มันเป็น อ่า มีเตียงสองอันเนาะ แต่เวลาตาอ่อนมาก็ได้นอน ให้นอนคู่กัน แม่เห็นคลิป คุณแม่ราตรี รักจูบ จับมือลุงพลเหมือนลูก น้ำตาไหลเลย ลุงน่ารักแม่ราตรีน่ารักค่ะ คุณมนตรีสวัสดีค่ะ <coughs> คุณแม่สุซานก็ บอกไม่ถูกเนาะ มันบอกไม่ถูกนะ การมาทำบุญบ้านเดือ เรามากันบ่อยบ่อยเหมือนบ้านเดือก็เหมือน เหมือน ที่เราคุ้นเคย ที่เราเคยรู้จัก อย่างนั้นไม่รู้บอกไม่ถูก เพราะว่าป้าที่บ้านมาบ่อยมาก รู้สึกจะมาสี่ห้าหนแล้วมั้งนี่มาบ้านเดือ อืม มานอนมั่ง มานั่งถือศีลมั่งกับลุงเนาะ มาบ่อยมากเหมือนบ้านเดือเหมือนบ้านเรา อืม มานอนโรงแรมนี้ก็บ่อยโรงแรมเนี้ย โรงแรมที่ ที่เนี่ยมานอนบ่อย มานอนจนแบบ อ่า เหมือนเหมือนบ้านเราเลยอ่ะเออ คุณมนตรีไอเดียสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าที่บ้านสวัสดีค่ะ <coughs> วันนั้นถึงถึงถึงกรุงเทพกี่โมงกี่ยามกันเนาะ คุณวันเพ็ญสวัสดีค่ะ ง่วงนอนเหมือนกันเนาะได้สักยี่สิบนาทีแล้วป้าที่บ้านก็จะลงไลฟ์นะไอ้สิ ใช่ค่ะสวยงามมากเลยวัดบ้านเดือวันแรกลุง มาดูทุกอย่าง ผุพัง ลงมาทำให้หลังคา ห้องน้ำสวยงามเลย <coughs> ผมอยู่ขอนแก่นครับคุณป้าท้ายบ้าน มาถึงเที่ยงคืนเหรอเอาป้า คิดว่าคุณไอเดียอยู่ กรุงเทพ สาธุบุญ ที่ลุง ทำมาทีแรก เก่งเก่งมากค่ะ ตอนนี้สวยงาม มากดีใจ <coughs> คุณมนตรีไอเดียก็ สวัสดีครับ โอ้ยคุณแม่สุสานอยู่จนจบ อืม อยู่จนจบป้าที่บ้านนะอยู่ไม่จบ คุณมนตรีก็สวัสดีค่ะคุณแม่สุสานคุณแม่สุสานอยู่จนจบนะแต่ป้าที่บ้านนะอยู่ไม่จบอยู่ ตกใจหมดเลยเกี้เปิดก่อน น้ำไหลแรงดีนะ
ทำไร
ฮะ
ไหลดีอยู่ดูกางเกง
เออ
เขาให้ คนมากไม่ค่อยใส่
นี่ไงกางเกงแม่แม่แม่ป้าอ้วน ค่อยใส่นอนเนี่ย
ก็เยอะ อันนี้ก็
จำบะจำบะถูก
อันนี้ก็เสื้อพี่แอนอันนี้ก็กางเกง เอฟ ซี เอาให้
อะไรดูได้เลย
วิ่งใส่แบบตัวใหญ่วิ่งใหญ่ใหญ่มากเลยอะ
เสื้อหรือกางเกง
หมดทั้งชุดเนี่ย เออ จริง
เราใส่นอนไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย ใหญ่อีหลีอีหลอ
เดี๋ยวนี้วัดบ้านเดือ สวยเหมือนสวรรค์เลยค่ะ อยากจะหลับแล้ว <laughs>
โอ้
ปุ๊
ขนาดยังไม่ได้มีลูกเลย
ปุ๊ ดูแขนกับขานี่
เออเป็นอย่างนั้นแหละ ถ้าสมมติหนูท้องเนาะหนูต้องเก้าสิบโลนะไปว่าเลย เก้าสิบเป็นร้อยโลไปแล้ว
เออเก้าสิบโล
เฮ้ย
คุณ เอ ไอ สวัสดีค่ะ
ดูดิพอล้างหน้าออกมาแล้วก็ อย่าบอกนะไม่ได้เอาเอา มา
อย่า หันกล้องไปบนเดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี จะเห็นปุ๊ ให้ฟังเสียงปุ๊ก็พอแล้ว
บอกว่า ถอดรูปแล้ว ตัวใหญ่มาก
เงาะถอดรูปแล้ว
ตัวใหญ่มาก ใส่เสื้อผ้าใหญ่ก็ใหญ่ ป้าเขาไม่คิดว่าเขาจะอ้วนปานนั้น ป้าก็อยากอ้วนค่อยก็อยากผอม
วันก็บอกมาเจอกันเนี่ย
อืมแต่คนไอ้เปรี้ยวก็เหมือนกันอยากอ้วนอยากมีน้ำมีนวลเราก็อยากผอม กระดูกเราก็ใหญ่
ขึ้นมากันหมดเลยเหรอปุ๊
ขึ้นมากันหมดแล้วเหลือแต่ลุงพันธุ์เลย
สุพรรณยังไม่ขึ้น
ลุงพันธุ์เรายังเลือกห้องไม่ถูกอยู่ ว่าจะเข้าห้องยายสมรหรือจะเข้าห้องอะไร
ยายสมรสี่คนนั้นก็ เตะกระเด็นเส้นท่านออกมาไม่รู้เรื่อง
พูดก็ขำกันอยู่นั่นแหละ พูดแล้วก็ขำไปจริงไปจังลุงอนุวัฒน์ก็ไปยืนกินนมอยู่นั่นก็ขำไปด้วย ขำเลยแก หยอกกันเนาะ เออแกคุยกับเมียแกแกคุยหวานเลย
เนี่ย
บอกอะไรวะบอกลูกชายแกก็เรียกชื่อลูกชายแกแล้วแกก็บอกว่าคิดฮอดแม่เด้อเห็นว่านะ
อืม
อืม ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะแกก็เอาให้ดูแกก็ตอนนี้อยู่แกก็บอกคนนั้นคนนี้
อ่ะ เอฟ ซี ยี่สิบนาทีเนาะลงไลฟ์ดีกว่าง่วงนอน
ว้าย ยังไม่ได้ถึง
แต่เจอกันเช้ามืดดีกว่าเนาะ เอฟ ซี
กี่คนแล้วนะคอมเมนต์เข้ามา
มีสามสิบเก้าคน
ว้าย
ง่วงก็นอนค่ะนอนดีกว่าเนาะคุณแม่สุสานง่วงนอนมากเลย
คุณแม่สุสานเข้ามาบอก
ใช่
<laughs> ก็แต่บ้านสินอนปะหนูแล้ว
ยายสมรเข้มแข็งมาก เต้นเก่งสุดยอดแม่ยอมแพ้เลย
แม่สุสานอยู่สามเดือนใช่ไหม
นี่ดูดูดูแผ่นหลังปุ๊
ตัวใหญ่มาก
ดูแผ่นหลังก็พอนะ
นี่ดูหน้า
เอออ่ะไลน์นี้เดี๋ยวป้าที่บ้านขอลงไลน์ก่อนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะสวัสดีนะคะ